สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ EDDYFREESTYLE นะครับ เรื่องเล่านะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่กรุงฮานอยนะครับ กลางเมืองหลวงของกรุงฮานอย ประเทศเวียดนามนะครับผม ก็พาชมทะเลสาบนะครับ วันนี้ทำไมคนแน่นขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นจิตรกรวาดรูปนะครับเขาก็จะวาดรูปเรานะครับ ตอนนั้นที่เราไปดูกันที่ไทม์สแควร์ที่ผมพาไปดูนั่นก็จะเป็นกิจกรรมวาดรูปในทำนองนี้เหมือนกันนะครับ Excuse me, good afternoon, good evening. How much for drawing? How much?
200.
200,000, is it? Oh, okay, I think about, thank you, thank you. Oh, it's real. So this size, big size, oh, and the same. ผมถามเขาว่าถ้าผมจะจ้างวาดนะครับ เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยวาดครั้งหนึ่งนี่35 เหรียญนะครับ เป็นพันนะครับ แต่ว่าที่นี่แค่ 200,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ 200,000 เหรียญก็ตกแค่ 10 ดอลลาร์ 300 กว่าบาทนะครับ ราคาก็ลดลงมานะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะให้เขาวาดให้หน่อยนะครับ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ จะอุดหนุนเขานะครับอ๋อ Can put on this size ก็เลือกไซส์ได้นะครับ ไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ โอเค this size also 200 200 is it?
200.
โอ้ ราคาถูกมากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น 200,000 เนี่ย ถ้าเป็น 250,000 นี่มันจะประมาณ 10 ดอลลาร์หรือ 300 กว่าบาทนะครับ 200,000 นี่ก็อยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาทมั้งนะครับ หรือใกล้ๆ 300 นะครับ แต่ก็ถือว่าราคาถูกนะครับ แต่ถ้าต่อรองเขาก็พอได้นะเดี๋ยว โอเค I thinking the price can put down, can discount, you can discount me, discount for me. You cannot นะ โอเค no problem. Okay, I come back. ก็คุยกับเขานะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูที่ชายไอ้ริมแม่น้ำไอ้ริมทะเลสาบตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมไปนั่งให้เขาเป็นหุ่นวาดรูปนี่จะนานนะครับ ก็เลยพาเดินดูนะครับ วันนี้จะคนแน่นเป็นพิเศษ เพราะว่าวันนี้ศุกร์เสาร์นี่ไม่ใช่เสาร์และอาทิตย์เนี่ยเป็นอะไรล่ะ เป็นเวลาที่คนมาท่องเที่ยวกันนะครับ แล้วก็แถวนี้ก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ มีการปิดถนนด้วย ตรงนี้จะมีของขายนะครับ ก็จะเป็นส้มหรือเป็น ส้มตำหรือเปล่าไม่น่าใช่นะแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ นะครับที่มาขายอยู่ในบริเวณนี้ครับ ผู้คนก็มานั่งกันนะครับเหมือนมีกิจกรรมอะไรนะครับแต่ก็เป็น เรื่องของทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์กลางคืนนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาจะไม่มีคนมามากขนาดนี้นะครับ แต่วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผมคนก็จะมา เที่ยวที่นี่เยอะเมื่อมีคนมาเยอะนะครับก็มีจิตรกร นักวาดภาพมาอยู่หลายร้านด้วยกันนะครับตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าจะใช้ร้านไหนนะครับ ก็มีหลายร้านด้วยกันนะครับแล้วก็มี ลูกค้าจริงๆด้วยมีคนมาเป็นแบบให้วาดจริงๆด้วยนะครับ เขาก็คิดเมื่อกี้นี้คิด 200,000 ผมไม่รู้ว่าแถวนี้นะครับคิดเท่าไหร่ นี่ก็เป็น คนที่เขามาเป็นแบบนะครับแล้วถ้าเป็นคู่รักนี่ก็มีทั้งเป็นคู่มาเป็นคู่มาเดี่ยวนะครับเพื่อให้จิตรกรได้วาดรูปนะครับเราก็ต้องดูว่ารูปไหนเขาวาดสวย ร้านเมื่อกี้อาจจะวาดไม่สวยแต่เจ้านี้ก็ดูแล้วว่าวาดสวยนะครับ ก็มานั่งเป็นแบบแบบนี้จนกระทั่งการวาดเสร็จสิ้นนะครับ ก็แน่นครับแน่นขนาดไปหมดนะครับส่วนใหญ่ก็มากันเป็น เพื่อนๆกันนะครับผู้สูงอายุหรือว่ามากันเป็นครอบครัว มาเป็นคู่หนุ่มสาวนะครับมีทุกรูปแบบที่มาเที่ยวพักผ่อนกันอยู่ในริมทะเลสาบคืนดาบแห่งนี้นะครับ แล้วก็ทะเลสาบคืนดาบแห่งนี้เนี่ย จะมีวัดอยู่กลางทะเลสาบด้วยแต่ไม่ได้อยู่ฝั่งตรงนี้นะครับก็จะอยู่ฝั่ง ที่อื่นนะครับแต่ดูเมื่อกี้นี้การวาดรูปของรูปที่มีคู่หนุ่มสาวรู้สึกว่าเขาวาดดีนะร้านนี้จะดูวาดเก่งกว่า ร้านเมื่อกี้เราก็ต้องดูฝีมือเขาด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะ เหมือนหรือไม่เหมือนเนี่ยเขาจะมีภาพโชว์ไว้ฮะว่า เราก็มองดูว่าเขาวาด คนนั้นคนนี้ ดีกว่าที่เราเห็นจากร้านอื่นๆหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับก่อนการตัดสินใจที่จะไป ว่าจ้างนะครับ คนให้เขามาวาดนะฮะเราก็ต้องเดินดูเพราะถ้ามีหลายร้านก็คือมีตัวเลือกเยอะ เราจะเลือก วาดภาพตรงไหนก็ได้นะครับนั่นคือบรรยากาศ ใน ทะเลสาบคืนดาบแห่งนี้นะครับบางคนก็มาเอาอาหารมารับประทานกันเป็นที่สนุกสนานคึกคืนกันนะครับมาเป็นกลุ่มญาติมิตรบางคนก็มานั่ง คุยจูจีจูจีกันอย่างนี้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับผม ก็ เดินเดินแล้วก็ผ่านไปเลยครับไปจ้องเขาแบบนั้นไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราถ่ายแล้วก็เดินผ่านก็คงโอเคนะครับเพียงเราไม่ได้อยากจะไป ล้วงความลับหรือไปถ่ายอะไรเขานะครับ แต่เพียงอยากให้เห็นบรรยากาศนี่อย่างคู่นี้ก็เกาะกันนะครับ แล้วก็ คงจะโรแมนติกอ่ะนั่งตรงนี้นะครับ พอรักกันไปคุยกันไปมีทุกวัยครับวัยนี้ก็มีการมาพอดรักเนี่ย <laughs> วัยนี้ก็สูงอายุหน่อย แต่เขายังเอาพาแฟนเข้ามานะครับ ไปอาจจะดื่มด่ำอาจจะนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนี่ก็เป็นหนุ่มขึ้นมานะครับ อายุน้อยขึ้นมาหนุ่มสาวขึ้นมานิดนึงนะครับผม ก็มีคู่ หนุ่มสาวเยอะนะครับ ที่มาบริเวณนี้และ ที่มาเป็นครอบครัวอย่างนี้ก็ เพื่อนๆกันมานะครับ หรือว่ามากับสามีภรรยาแต่ว่าไม่ได้มาจูจีกัน แต่เพราะว่ามีลูกแล้วนะครับผม นี่ก็มี มาเดี่ยวก็มีนะครับ ผู้หญิงก็มา เพื่อนๆมาคุยกันนะครับ มีทุกๆบรรยากาศในนี้ครับ นี่ก็นั่งเสื่อเอาเสื่อมาปูมันไม่มีเสื่อนั่งกับพื้นกันเลยนะครับ แล้วก็ ล้อมวงนะครับผม มาดูมันคงจะมีคนมาขายของอ่ะก็มาล้อมวงดูของกันตรงนี้นะครับ เป็นของเครื่องประดับสำหรับสุภาพสตรีนะฮะ ก็คงจะมีการลดแลกแจกแถมอะไรกันขึ้นมาจะเห็นนะครับ คู่หนุ่มสาวเยอะมากนะครับ ที่มาตรงนี้นะครับ ก็ มีความสุขดีนะครับ สำหรับ การมาเยือนตรงนี้นะครับ ก็ นะครับผมนี่ก็เป็นเพื่อนกันมาผู้หญิงมาเป็นคู่นะครับ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่จะเห็นว่ามี ผู้ชายกับผู้หญิงมาเยอะนะครับ ก็คือ เป็นแฟนกันเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ฮะ ตรงนี้ก็เป็นการนั่งแบบเดี่ยวนะฮะ นั่งแบบเดี่ยวเก้าอี้ตัวเตี้ยๆนะครับ เป็นเพื่อนฝูงมาคุยกัน มาสังสรรค์เฮฮานะครับ ก็เป็นบรรยากาศ วันศุกร์วันเสาร์และวันคืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์นะครับ เขาก็มีคนแน่นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะ คือวันเสาร์แต่ว่าเมื่อวานนี้ผมก็ยังอยู่ที่เมืองแคทบาร์อยู่นะครับ ก็เพิ่งนั่งรถทัวร์เที่ยวบ่ายโมงนะครับ ออกจาก แคทบาร์นะครับ แล้วก็มาเสียเวลาต่อเรือนิดนึง เพราะว่า เรือเฟอร์รี่ของเขาเนี่ยมีน้อยนะครับผมแล้วก็มีเรือที่ต้องการ มีเรือที่คนต้องการกลับเยอะ ที่ต้องการกลับเยอะก็เพราะว่า วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็ต้องกลับมาทำงานกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอคิว เมื่อกี้รอคิวมาเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ เท่ากับการเดินทางมาถึงเรา late เวลาเยอะนะครับ มาถึงนี่ น่าจะเป็น4 โมงก็เป็นสัก6 โมงเย็นกว่านะครับ ก็ค่ำพอดีนะครับ ผมก็เข้าไปที่ โรงแรมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ออกมาเดิน ชมบรรยากาศยามค่ำคืนที่อากาศยังหนาวเย็นสบายนะครับ แล้วก็หนุ่มสาวก็มา คุยกันมา จูจีกันมาสนทนาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็นี่เป็น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ บรรยากาศดีกว่าอย่าว่าสถานการณ์เลยดูเคร่งขรึมไปหน่อยนะครับ บรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ ทะเลสาบแห่งนี้นะครับซึ่งเป็น บรรยากาศกว้างไปก็คงจะเป็นทะเลสาบที่ อยู่กลางเมืองฮานอยเลยนะครับอยู่ใกล้กับบริเวณ Old Quarter ที่คนไทย หลายๆคนมา เวียดนามก็จะคุ้นดีนะครับเพราะว่าหลายคนก็จะมาพักบริเวณนี้กันนะครับมีโรงแรมให้เลือกตาม ระดับความต้องการของเราเลยนะครับ ว่า ต้องการแบบ3ดาว4ดาว5ดาวนะครับก็เลือกตามราคาได้นะครับแม้กระทั่ง3ดาวที่นี่ก็ห้องดีนะครับ ก็ไม่ถึงกับเลวก็ห้องดีเลยล่ะเพราะว่าเขามีมาตรฐานของเขานะครับ ฮะแล้วก็ เขาก็จะเสิร์ฟอาหารใน รวมอยู่ในราคาด้วยนะครับโรงแรมส่วนใหญ่จะมีอาหารเช้าเสิร์ฟรวมอยู่ในราคานะครับ นี่โรงแรมผมเองที่อยู่นะครับวันนี้นะครับใน Old Quarter เช่นเดียวกันก็มีบริการแบบอาหารนะครับ ก็เราก็จะเห็นนะครับฝูงชน ยิ่งดึกยิ่งคนยิ่งเยอะยิ่งเดินเข้ามาพลุกพล่านเต็มไปหมดเลยนะครับเหมือนเป็นเทศกาลเลยนะครับแต่ว่า เป็นเทศกาลเสาร์อาทิตย์ครับไม่ได้มีเทศกาลอะไรเป็นพิเศษผมเชื่อว่าถ้าเป็นวันหยุดยาวๆของ ฮานอยซึ่งผ่านมาแล้วนะครับคือในช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยช่วงวันปีใหม่นี้ที่นี่เขาหยุดกันนะครับมี วันหยุดเยอะ เขาเรียกว่า Golden Week นะ คือคนเวียดนามเขาหยุดกันเนี่ยเป็น1สัปดาห์เลยนะครับวันหยุดยาวของเขาใน1ปีเนี่ยช่วงวันตรุษจีนเนี่ยหยุดยาวจริงๆนะครับ1สัปดาห์ 7-8 วันนะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดเขาก็จะไปต่างจังหวัดกันบางคนมีเงินเยอะหน่อยก็ ออกเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างต่างประเทศนะครับ บริษัทห้างร้านต่างๆในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาที่เวียดนามนี่เงียบเหงานะครับปิดหมดนะครับแต่ตอนนั้นผมไม่ได้เดินทางมานะครับ ก็ยังอยู่ที่อเมริกาอยู่นะครับก็เดินทางมาช่วงนี้นะครับแทน เสียงเพลงดังกระหึ่มมานะครับ ก็คือเสียงจากคอนเสิร์ต ที่ย่าน Old Quarter นั่นเองนะครับแต่เสียงดังมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้กำลังจะเดินเข้าไปเขาก็ไม่ให้เข้านะครับนอกจากผู้ที่ได้ซื้อบัตรชมคอนเสิร์ตเท่านั้นนะครับถึงจะเดินเข้าไปได้นะครับเข้าใจว่าเพลงที่เขาบรรเลง ก็จะเป็นเพลงจีนหรือเพลงเวียดนาม คงจะเป็น ไม่ใช่ศิลปินที่มาจาก ต่างประเทศนะครับ หรืออาจจะเป็นศิลปินมาจากฮ่องกงไต้หวันอันนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าเดินเข้าไปดูก็ไม่รู้ว่าเป็น ศิลปินอะไรกันแน่นะครับ ก็เลยพา เพื่อนๆมาเดินเที่ยวนะครับ จะเห็นนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ในตอนกลางคืนกับตอนเช้านี่จะผิดกันนะครับ เพราะว่าเช้าเนี่ยตั้งแต่ตี 5หรือ6 โมงเนี่ย ใน Old Quarter แห่งนี้จะมีผู้คนมา วิ่งออกกำลังกายนะครับผมมาเดินออกกำลังกายมาเล่นอาราบิกนะครับผมอยู่อย่างมากมายในบริเวณนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศยามเช้าก็เงียบ เงียบสงบนะครับผมไม่ได้ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ในนี้จะเป็นแบบนี้เฉพาะกลางคืนเสาร์อาทิตย์เท่านั้นครับ ก็ พาเพื่อนๆมาเดินดูทะเลสาบ คืนดามนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปเดินจุดโน้นที่มีวัดอยู่กลางทะเลสาบ เพราะว่า ไกลออกไปเยอะนะครับ ทะเลสาบ ของ เวียดนามทะเลสาบคืนด่านนี่เขากว้างไกลมากนะครับ ยาวไปถึงสุดทางนู้นนะครับ ผมซึ่งเรา ไม่ได้เดินไปนะครับ เพราะว่าจะไกลมากและจะใช้เวลามากนะครับ ก็เลยพามาดูบรรยากาศของทะเลสาบ ว่าทะเลสาบของที่นี่เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็มีความครึกครื้นแบบนี้นะ ในกลางคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ได้ติดตาม EDDYFREESTYLE นะครับ เรื่องเล่าเฉยๆนะครับ ไม่มีคำว่าเล่าจากอเมริกา เพราะเราไม่ได้อยู่ที่โน่นแล้วนะครับ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดบ่อยนะครับ แต่บางคนไม่ได้ดูต่อเนื่องนะครับ ก็ ดูเป็นตอนๆดูเป็นฉากๆไปนะครับ เราจะเห็นตึก ที่อยู่ด้านนอกทะเลสาบตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสินค้าตรงโน้นนะครับ แล้วก็ ขอจบปิดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันครับ ผมจะเดินทางไปที่เมืองทามก๊อก แล้วก็เขตเมืองเก่าที่ เคยเป็น เมืองหลวงของ กรุงฮานอยของประเทศขอไปเคยเป็นเมืองหลวงของ ประเทศเวียดนามมาก่อนนะครับ ตรงนั้นนี่จะมีอะไรน่าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้ต่อเนื่องเลยนะครับ เราก็จะพา เพื่อนๆ ท่านผู้ชมออกไปนอกเมืองกันบ้างนะครับ เพราะตอนนี้เราก็อยู่กันในเมืองนะครับพรุ่งนี้เราก็จะออกไปนอกเมือง แต่ว่าเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ เวียดใกล้ฮานอย ใกล้เมืองหลวงนะครับ ใช้เวลานั่งรถ2 ชั่วโมงนะครับ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้ติดตามได้เลยนะครับ EDDYFREESTYLE ในคลิปต่อไปที่เรายังอยู่ในประเทศเวียดนามครับ ช่วงนี้ก็คืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับ ฝันดีแล้วก็หลับสบายๆนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันต่อเนื่องเลยนะครับ สวัสดีครับจากผมเอ็ดดี้ครับ